เรื่องนี้ดูแล้วพินอคคิโอภาคคนแสดง
Pinocchio, Pinocchio, holy smokio, Pinocchio, Pinocchio, my dear son, made of wood.
สวัสดีครับปูนะครับจากช่อง POOH MONSTER นะครับวันนี้ก็เราจะมารีวิวหนังดูเรื่อง Pinocchio ภาคคนแสดงกันนะครับซึ่งก็เป็นการ stream ผ่านทาง ดิสนีย์พลัส นะครับซึ่งก็แบบเสียดายมากๆเลยนะครับที่เรื่องนี้แบบไม่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหคือมันดีมากทุกคนซึ่งก็เรื่องนี้ก็เป็นการรีเมคจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งถ้านับถึงปัจจุบันนะครับก็ แปดสิบสอง ปีแล้วนะครับก็แบบเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบเรื่อง Pinocchio ก็เป็นแบบการ์ตูนของดิสนีย์ชื่อดังอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับแบบใครๆก็ต้องรู้จัก Pinocchio ของดิสนีย์ใช่ไหมครับ ขอชมเลยนะครับก็คือพวกแบบตัวละครของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นพินอคคิโอนะครับฟิกาโรคีโอนะครับจิมินี่หรือว่าแบบหมาป่าฮอนเนสจอนนะครับคือเขาทำออกมาได้แบบน่ารักกับทุกคนด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นแบบ live action หรือว่าภาคคนแสดงใช่ไหมครับ ซี จี ก็คือเนียนตามบรรยากาศหรือว่าภาพสีต่างๆคือมันสวยมากอะปูรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้แบบ มันไม่ได้เชิงว่าเป็นภาคคนแสดงจ๋าเลยมันมันอารมณ์เหมือนแบบกึ่งแอนิเมชันกึ่งของจริงอะไม่แน่ใจนะครับว่าแบบเขาใช้เทคนิคอะไรในการทำแต่โดยรวมแล้วภาพมันดูแบบมันดูสวยมันดูแบบแปลกตาแล้วโทนสีที่เขาใช้มันก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบโทนสีออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลมันดูแบบอบอุ่นอะ ปูรู้สึกว่าโอ้โหมันโอเคมากๆเลยทั้งแบบเสียงพินอคคิโอก็แบบน่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าเรื่องนี้มันจะมีเพลงที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยเพราะว่าจากเรื่องแต่ก่อนของทางดิสนีย์และพิกซ่าอย่างเรื่อง Lightyear หรือว่า Turning Red เขาก็ไม่มีเป็นเวอร์ชันเพลงภาษาไทยใช่ไหมครับส่วน Lightyear ก็แบบไม่มีเพลงอยู่แล้วด้วยมีแค่แบบเป็นดนตรีใช่ไหมครับซึ่งพอมันทำมาเป็นภาษาไทยก็รู้สึกว่าเออชอบอะชอบการเอาเพลงของดิสนีย์มาทำเป็นภาษาไทยมากๆเลยเสียงนักร้องเขาก็เพราะอะฟังไปก็แบบเออเพลินดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะด้วยความที่บทของ Blue Fairy ก็ไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเธอก็มาแค่ตอนที่แบบเสกพินอคคิโอให้กลายเป็นแบบมีชีวิตนะครับปูคิดว่าทุกคนอาจจะแบบติดกับเรื่องเดิมที่แบบเป็นผู้หญิงผิวขาวมีผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็คือไม่ใช่แค่แบบผิวสีอย่างเดียวนะครับแบบครั้งนี้ก็แบบไม่มีผมด้วยทุกคนอาจจะแบบเออลุคมันก็อาจจะแบบแปลกไปจากเดิมหน่อยนะครับอันนี้สำหรับปูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับ Easter egg เยอะมากปูเห็นในฉากของที่เป็นแบบนาฬิกาปลุกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบวูดดี้มาเลฟิกเซนนะครับสโนไวท์หรือว่าโดนัลด์ดักนะครับเดี๋ยวยังไงปูก็จะทำคลิป Easter egg มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับยังไงก็รอกันก่อนนะครับ ฉากที่พินอคคิโอไปโรงเรียนแล้วแบบโดนครูเตะออกมาจากโรงเรียนคือเป็นฉากที่แบบเฮ้ย แบบไม่คิดว่าปูรู้สึกตกใจนะตอนที่ดูครั้งแรกมันแบบเฮ้ยเตะออกมาจากโรงเรียนแบบใช้เท้าเตะออกมาคือแบบมันโหดร้ายมากเลยทุกคนฉากนี้เป็นอะไรที่แบบไม่รู้ว่าดิสนีย์เขาแบบจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นแบบความรุนแรงที่เกิดจากในโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นฉากที่แบบเฮ้ยมันดูแบบทำร้ายจิตใจเด็กคนนึงมากๆเลยนะครับ และจุดพีคอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนจบใช่ไหมครับที่แบบเออพินอคคิโอกับพ่อก็แบบหนีจากอสูรทะเลนะครับซึ่งพินอคคิโอก็บอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ใช่วาฬนะครับมันก็คืออสูรทะเลหรือว่า sea monster นั่นเองนะครับซึ่งมันก็สามารถเป็น Easter egg จากเรื่องลูก้าก็ได้นะครับซึ่งที่พีคที่สุดก็คือพินอคคิโอเขาใช้เท้าอะว่ายน้ำแล้วคือแบบมันเร็วมากทุกคนแบบเฮ้ย อะไรวะคือแบบว่ายได้ขนาดนี้เลยก็คือเป็นอะไรที่แบบตลกดีนะครับแบบไม่คิดว่าพินอคคิโอจะแบบว่ายน้ำได้เร็วขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็มีตัวละครใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าฟาเบียอาน่านะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนกับพินอคคิโอตอนที่อยู่ในโรงละครหุ่นนะครับซึ่งก็เป็นอีกตัวละครที่เพิ่มเข้ามาแล้วแบบเออก็น่ารักดีนะครับซึ่งเธอก็แบบบาดเจ็บที่ขาใช่ไหมครับแล้วก็เธอก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักเต้นนะครับซึ่งเธอก็มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะครับชื่อเพลงว่า I Will Always Dance นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงของเรื่องนี้ที่ปูก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนที่พินอคคิโอหมุนหัวทุกคนคือแบบแอบมีความหลอนเล็กๆจะมีซีนตอนที่ไปโรงเรียนแล้วก็ตอนที่จะไปเกาะหรรษาที่แบบพินอคคิโอก็หมุนหัวจนแบบเหมือนเหมือนพวกฉากหนังผีพวกผีที่เป็นหุ่นหรือว่าเป็นตุ๊กตาทุกคนเขาก็จะแบบหมุนคอใช่ไหมหมุนคอรอบเออก็เป็นความหลอนเล็กๆที่ใส่เข้ามานะครับก็แบบเออก็ดูก็ตลกดีซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ดูพินอคคิโอภาคการ์ตูนมานานแล้วเหมือนกันนะครับพอได้ดูหนังเรื่องนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าเอออาจจะแบบย้อนกลับไปดูในของเวอร์ชันการ์ตูนนะครับว่าแบบเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าแบบเอาจริงก็แบบ เริ่มเริ่มลืมไปแล้วเหมือนกันว่าแบบเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณไหนนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหลังดูเรื่อง Pinocchio ภาคคนแสดงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของแฟนๆดิสนีย์ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถ stream ได้แล้วทาง Disney Plus Hotstar นะครับยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ